โอเค ไป มา มา เออ แดง เอาพูดใส่หูยายก่อน จ้าก่อน จ้าสวยยายก่อน จ้า เออ มา โอเค ไหนดูสิ เขาเดินมาบอกว่าเขาอะไร ขี้ ขี้ อุ๊ย ยัง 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 ยัง
อะไรนะหมอ
โอ้ย ถาม โอ้ หมอ ถามคุณหมอมาอะไร ถามสิคุณหมอ คุณหมอมาอะไรคะ มาตรวจคนไข้เหรอคะ คุณหมอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มาซ้ำหู เอาซ้ำไมค์กัน
เมื่อวานไปใส่ เมื่อวาน
ซ้ำหูยายไมค์กัน โอ๊ย
โอ้ โทรศัพท์
เออ ไหน โทรศัพท์ ใครโทร
ตา
ตา ตาเล่นโทรศัพท์เหรอ ตา
มองเลย
ตา อย่านะ อย่านะ โน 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 ดูคุณหมอ ดูคุณหมอ จับมือคุณหมอหน่อย
ขอจับหน่อยนะคะ คนสวย
จุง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  มันเขียวยาย
แดงแดง
มันเขียวอยู่ แต่เมื่อเขาเบิ่งกันมันก็ลงเฟซเขาก็คันเขียว
ไปดมไรหูดังข่อยเบิกบ่เหรอ อะไร
แดงแดงลง
แดงแดงลงแดง
เดี๋ยวมือทางตา
ก็ไว้เหนียว
งอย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 
เป็นเบิ่งยอดเป็น
ตาก็ยอยตาดี
เนี่ย มื้อเช้านี่ระวังสิล่ะ อัน ดูก่อนเพราะว่าคอมเมนต์ค่อยไม่มี โอ้ย แชร์ให้แล้วคุณค่ะ เออ แต่อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีเลข เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ระวังมันทางตาเด้อ
มึง มึง มึง
ระวังมันทิ่มตานะ
ครับ
อย่าทำยายนะคะ อย่าทำคุณยายนะลูกนะ คุณยาย เรียกยายน้อยก่อน น้อย เรียกยายน้อยก่อน ยายน้อย เอ้า หักแล้ว